ห้ามโยนของน้องข้าวปั้น ไปไปเล่นเหมือนเดิมเลยปะ น้องข้าวปั้นเล่นทรายเต็มตัว ไปน้องข้าวปั้นขึ้นไปเล่นตรงนู้นเร็ว ว้ายพี่นัท ทรายหัวมีแต่ทราย ไหนดูดิข้าวปั้น ข้าวปั้นหัวมีแต่ทรายอ่ะ
ย่าบ่นแน่
ข้าวปางเดี๋ยวปางมาเลยลูกลงมาลงมาเร็ว ลงมาป้ารอรับอยู่มาเร็ว เออเก่งมากค่ะเยี่ยมเย่ เยี่ยมเยี่ยม เก่งมากเก่งมากเอาเดี๋ยว
ที่สุดท้ายอ่ะ
ขามารอรับข้าวปั้นก่อนมานี่มา
ไปไหน
อะไรคะ ว้าวข้าวปั้น ไปไปไป เออระวังโดนกันนะลูกไป ไปขึ้นใหม่ไปขึ้นใหม่เลย
ที่สุดท้าย
อะไรนะคะ
ที่สุดท้ายอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ที่ ที่
แปลไม่ออกอ่ะ เล่นมาไอ้นี่ไหมเล่นนี่ปะนี่ดีนะ เล่นไหมล่ะ กลับบ้านมาเล่นนี่ไหม เอาไปเล่นไปไปเล่น แล้วดูเขาปั้นด้วย
ไอ้เย่
ร้อนหรือเปล่าอ่ะร้อนไหม
เดี๋ยว
ไม่ร้อนละมา เย้ มาเล่นอันนี้กันคนละตัวไหม กลับบ้านยังกลับบ้านยัง กลับบ้านยัง กลับบ้านยัง
กบอ่ะ
กลับไหม
พี่กบ
กลับไหมคะ
พี่กบ
หวายไม่กลับบ้าน กลับบ้านไหมครับบ้าน บ้านหาใคร ฮะ หาใครคะ หาใครคะ หาใครนะลูก หานัดหานัด <laughs> เขาเดินหาตัวเอง <laughs> หาลุงนัด หรือหาน้ำหรือเปล่า เขามองหาพี่นัทนะนี่เขาปั้นน่ะเก่งมากเลย หิวน้ำหรือเปล่าลูก หัวมีแต่ทรายอ่ะ เมื่อกี้เขามองหา หาลุงนัท ไปไปเล่นใหม่ไปป้านั่งตรงนี้ละเมื่อย